เล่นออกกำลังกายและเล่นท่าหน้าท้องอ่ะจะเข้าใจว่าเวลามันโดนมันเป็นยังไง
EMSCULPT นะคะที่ Morying Clinic สุดยอดมากๆ เพราะเป็นเทคโนโลยีในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันด้วยนะคะ เป็นเครื่องแรกในโลกแล้วก็มีที่นี่แล้วนะคะที่ Morying Clinic
พร้อมซิทอัพ 20,000 ครั้ง <laughs> คุ้มค่านะคะ ครึ่งชั่วโมงคือแบบ ฟินจริงๆแบบได้กล้ามเนื้อแบบสุดๆไปเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากได้กล้ามเนื้อไวๆแล้วก็แบบไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายกว่าจะได้คือแบบมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนาะ นี่คือเทคโนโลยีตัวช่วยนะคะ สร้างกล้ามเนื้อลดไขมันด้วย
30 นาทีนะคะ เท่ากับเราได้ซิทอัพ 20,000 ครั้งเลยพลอยทำแล้วก็คือรู้สึกประทับใจมากๆ
โอ้ เหมือนซิทอัพจริงๆอะค่ะ ไปให้สุดตามที่เครื่องมันให้ไปอะไรเงี้ยแล้วมันสุดจริงๆอะ <laughs> มันได้แบบได้สุดจริงๆ คือแบบถ้า squat กว่าจะได้ก้นแบบมันต้องใช้เวลาเยอะมากไง แต่นี่คือแบบเป็นตัวช่วยที่ดี <laughs> แล้วอีกอย่างคือพลอยแบบเหมือนเราอยากจะได้ก้นแต่เราไม่อยากได้ขาแบบกล้ามขาแน่นๆมาด้วยไง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละ EMSCULPT ตอบโจทย์พลอยมากเลยค่ะ <laughs> ขอก้นอย่างเดียว ไม่เอาท่อนขา ยก 20 โลอยู่ไปถึง 30 โลละ <laughs> ประมาณนั้นเลยอะ
คือเราทำไปครั้งแรกก็เห็นผลแล้วรู้สึกว่ากระชับขึ้นช่วยเราได้เยอะเหมือนกันกับคนที่แบบทำงานเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะคะแต่อยากหุ่นสวยหุ่นดีแล้วก็มีร่องซิกแพคยังไงมาลองดูกันนะคะ